สวัสดีทุกคน ฉันอยู่ที่วิลล่ามาร็อกนะ อยู่สมาชิก
เย้ เย้
มีไม่ใช่มาร็อกอย่างนั้น มาแล้วร็อกมาก ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ด้วย แต่ไม่ให้ดู
ไปชุดว่ายน้ำแต่ไม่ว่ายจ้ะ
ใช่ชุดว่ายน้ำแต่ไม่ว่าถ่ายรูปอย่างเดียว
ใช
อัน่นี้จะมาบอกวิธีการล็อกเครื่องสำอางของหญิงแย้นะจ๊ะก็คือ
พกพวงกุญแจ
ใช่ต้องพกพวงกุญแจ เอาไว้ล็อกเครื่องสำอาง
ใช่นะคะ
ไม่ใช่ หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ต้องใช้นี่น้ำแร่ไว้มีวีไหมมีไว้ เอ้ยมียังมีไว้ <laughs> ยังไม่ได้เมายังไม่ได้เมานะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ ก็จะทำให้เราผิวชุ่มฉ่ำฉ่ำน้ำแล้วก็สวยสวยตรงไหนไม่ใช่สวยมาก แล้วก็ช่วยทำให้ไม่เกิดสิว ลดริ้วรอยเต่งตึง เติมความชุ่มชื้นขาวใสเด้งเนียนฉ่ำโป๊ะ <laughs> โอเคปะรู้เรื่องดูกล่องเครื่องสำอางสิ เต็มไปด้วยสิ่งของมากมาย แล้วจิ๋ว bye bye สิ
บายบาย
ลำยองลงบันไดให้สะพ้ายใส่ของคอไปใจเอาใส่ห่อมีลงไหลเคยขอดู
ไหลให้สอง
อะไรนะ อะไรนะ ความใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำไหลและตาปู
ตางู
ตางู
เย็น
สิ่งใดอยู่ในรูไม่ได้อยู่กับ
อยู่ในปู มีใช่หนู
เพราะเป็น เอ้ยเพราะเป็นเอ้ยเฮ้ยพูดจาหยาบคาย
แม่ด่ามัน
ด่ามันด่ามัน
ยิ่งเห็นยิ่งมันไอ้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 